You make me feel so.
โอเค ผมก็สวัสดีด้วยครับพวกผมนะครับ Jirodai ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม One Punch Man นะครับผมอ่าเป็นเกมกำลังดังเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมา เปิดอ่าสุ่มกาชาดูนะครับว่า ว่ามันออกยากหรือออกมากขนาดไหนนะครับผม โดยมีคูปอ่าเขาเรียกอะไรนะกระชับปองเหรอเขาเรียกเรียกอะไรไป เนี่ยครับผมอย่างละสามสิบใบครับผม นี่เลยสามสิบใบ ผมก็จะมาให้ดูว่าเออว่ามันจะออกมากหรือออกน้อยแค่ไหนผมในการสุ่มตัวละครนะครับผม ว่า SSR จะออกยากไหมนะผม ก็มาลองเลยผม ไปครับผม เสร็จแรกครับผม อ่าผมได้ เอส อาร์ นะครับผม โอ้โหซ้ำครับ ผมมีแล้วครับตัวนี้ ครับผม ต่อไปก็สิบใบต่อไปครับผม ไปครับผม อ้าว เอส อาร์ มาอีกแล้วผม อ้าว ซ้ำนะครับผม ซ้ำนะ อ่า วันนี้ก็เป็นการสุ่มชิวๆด้วยผม ผมก็ไม่มีคลิปจะลงนะครับผมช่องผม <laughs> ขอโทษนะครับผมที่ไม่มีคลิปแบบ ที่แบบดีๆให้ดูนะครับผม อีกสิบใบครับผม อ้าว เอส อาร์ มาอีกแล้วนะครับผม อ้าว ซ้ำนะครับ แล้วผมก็ อาจจะมาแบบพิเศษกันนะผม เชิญเฉพาะเลยนะผม เอาเอา เอา อะไรอะ เปอร์เซ็นต์การออกอยู่ไหนนะ เปอร์เซ็นต์การออกอยู่หนึ่งที่หนึ่งจุดสามแล้วผม มาผมจะได้ เอส อาร์ ไหมผม ไปกันเลยผม สิบใบแรกผม ไปจัดไปครับ อ้าว เอส อาร์ มาตัวที่สองเลยนะครับผม โอ้ซ้ำนะครับ ซ้ำ นี่ไงครับผม <laughs> เห็นแล้วท้อเลยทีเดียว เกมไหนก็ช่างมันจะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นการค้าของเขานะครับผม นะครับผม ไปที่สิบใบต่อไปครับผม เอส อาร์ เอส อาร์ มาแล้วครับผม ตัวอะไรหนอ ตัวอะไรหนอ ตัวใหม่แล้วยังไม่มีนะ ไปผม เอส อาร์ มาอีกตัวนะครับผม เอาตัวนี้แต่ตัวนี้ซ้ำนะครับผม ก็ต่อไปก็สิบใบสุดท้ายครับผม จัดไปครับผม เอส อาร์ มาตัวที่สามเลยครับผม โอ้โห ซ้ำนะครับ โอ้โห สรุปแล้วก็ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ มันจะเป็นการสุ่มที่เกลือหรือเปล่า มันเก่งไหมเนี่ย อืม เก่งไหมเนี่ย เดี๋ยวดู ก็พอใช้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ อืม skill ก็น่าสนใจอยู่นะครับตัวนี้ อาชูล่า คาบุโตะครับผม อ่ะ ยังไงแล้วก็ไปเปิดนั่นดีกว่า อ่า อยู่ไหนนะ เอ๊ะ อยู่ไหนอะ เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้แล้ววะ เรามียี่สิบเอ็ดใบนะ ปึ๊บปึ๊บ อือหือ ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้สีทองเลยอะ ไม่ได้ ยู พี เลยอะ เฮ้ย ไม่ได้ ยู พี เลย อันนี้ก็ถ้าว่าไหนแรงก็จะเป็นสมุดหรือเปล่า ฮ่า ไม่ได้สมุดด้วย บางทีผมก็จะเป็นอย่างเงี้ย ใครที่แบบแนะนำทีมดีๆให้ผมหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมเล่นมา ปูปูปลามา <laughs> นะครับผม อะไรอะ ก็เล่นมาแบบ เออเออ ผมก็เล่นเออมา <laughs> นะครับผม อ๋อ อยู่นี่ อ๋อแล้วถ้าใครอยากเข้ากิวผมก็เชิญได้นะครับผม อ่าชื่อกิวชื่อกิวอยู่ไหนนะ อ่ะตรงนี้ก็ได้ นี่ผมชื่อกิวเลยนะครับผม ถ้าใครอยากเข้านะ โอเคผมวันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสบายสบายชิวๆนะครับผม ก็ดูเพลินๆไปนะว่าใครอยากสุ่มอะไรหรือใครอยาก อะไรก็ ครับผมก็คิดเอานะ อยากจะเติมหรืออะไรก็ นะครับผม อ๋อแล้วก็ มันมีกิจกรรมหนึ่งนะผมที่มันเข้ามานะผม เนี่ยผม ก็ผ่านด่านภารกิจหลักครับผมก็จะมอบตั๋วอัญเชิญให้นะผมที่ผมเอามาสามสิบใบครับผมก็จากนี่แหละครับ นะครับผม ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะ <laughs> เขาไม่ได้จ่าย <laughs> โปรโมทเฉยเลยโอเคผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ช่วงนี้ก็จะกำลังจะสอบกันแล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับที่รับชมนะผมอ่า ก็อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม ที่ผัดบ๊ายบายผมเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย